เซรั่มนาราคืออะไรวลีฮิตพี่กระเทยใครเป็นสารตั้งต้น ช่วงนี้เลื่อนฟีดโซเชียลมีเดียทีไรนะคะ ก็จะเห็นคำว่าเซรั่มนาราโผล่มาเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นประโยคสนุกสนานประชดประชัน หรือว่าคำชมที่ดูแปลกใหม่ จนหลายคนนะคะอยากรู้ว่าใครเป็นคนคิดคำนี้เซรั่มนาราคือคำว่าอะไร นี่ไงควบกำผิด <laughs> คำว่าเซรั่มนารานะคะมีต้นกำเนิดมาจากแบดมิกซี่หรือพี่มิกเฉลิมศรีนะคะ ซึ่งในไลฟ์สดขายของคำนี้เนี่ยถูกใช้ครั้งแรกนะคะ ในบริบทของการพูดถึงผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า โดยใช้คำว่าเซรั่มนารา ถูกอวยว่าดีที่สุดชีวิตสวยเลิศสวยแบบจนน่าซื้ออะเออว่าง่ายๆ แต่สิ่งที่ทำให้คำนี้กลายเป็นไวรัลนะคะ ก็คือการใช้จบประโยคในบริบทที่หลากหลาย อย่างเช่น แบบเหมือนชมว่าเสื้อผ้าสวยนะ อาหารอร่อยนะ หรือว่าแม้แต่ประชดประชัน อย่างเช่นสถานการณ์บางบางสถานการณ์ อย่างเช่นว่าวันนี้แบบลิปสติกสวยติดทนมากก็บอกว่าเป็นเพราะเซรั่มนาราแน่นอนอ่าหรือว่าทำไมวันนี้รถติดขนาดนี้เซรั่มนาราเหมือนกัน ทุกอย่างคือเกิดจากเซรั่มนาราหมดเลย อาหารมื้อนี้เซรั่มนารามากก็คืออาหารมื้อนี้อร่อยมาก ประมาณนี้ กระแสนี้นะคะ เริ่มต้นบน ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะ ก่อนจะกระจายไปทั่วโซเชียลมีเดีย อย่างวันนี้นะคะ พี่ซอมบี้หัวร้อนจัง เพราะว่าเซรั่มนาราแน่ๆ แบบนี้เออ วันนี้แอมวิชัยโดนด่าแน่ๆ วันนี้อ่าเซรั่มนาราเออแบบเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกัน